ไหนไหนมีอะไร
มี วิเอ้ย
มีอะไรอะ
ให้ ขนม วิ
สีอะไรอะ
สีม่วง
สีม่วงเหรอ
สีผ้าเหมือนกันเลยไม่ยอมใจพี่
ไหน
เดี๋ยว
ไหนปุ้นแกะเองได้
ใช่ ใช่
นี่แกะตรงนี้ แกะได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้เก่งจัง
ว้าว
อะไรอ่ะ
อืม นี่
ไหน ไหนโชว์สิ
นี่ นี่
มีอะไรอ่ะ รูปอะไร ไหน
ยูอาน่ะยูเอลค่ะ นี่ถ้าอยากเอาของเล่นบ้างไม่อยากเอาเลยเทลสั่งจะเทลค่ะ ไม่อยากเอาทีไร
ไม่เอาสีพูค่ะ
เอ้า ทีมั่ง
สีม่วงเหรอ
ให้ทีพา
อ๋อ สีม่วงใช่ไหม
ให้ จริงๆมันเหมือนมันจะมีขนมไหม
ไหนขนม
นี่ขนม ขนมจะจะถ่ายนี่อ่ะ ฮ่า